ตัวนี้ซื้อมา101ประมาณ ดูสนิมกินแล้วนะครับ ตัวนี้แช่น้ำไว้3วันรู้เรื่องเลยนะครับผม โอ้ my god Gadget Zab สวัสดีครับ Gadget Zab ช่องรีวิวของใช้ใกล้ตัวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนำเสนอเกี่ยวกับกาต้มน้ำนะครับ กาต้มน้ำตอนนี้มันก็มีขายในท้องตลาดเยอะแยะเลยนะครับ โดยเฉพาะร้านช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็จะมีราคาถูกด้วยอย่างเช่นประมาณสัก 90 จนถึง100 ต้นๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ 90 ถึง 100 ต้นๆนะครับ ยี่ห้ออะไรผมอาจจะไม่พูดถึงนะครับ ก็จะพูดถึงเกณฑ์ราคาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ ซื้อมา100 กว่าบาท ร้อยนิดๆร้อยต้นๆ ตัวนี้100ปลายๆนะครับ ยี่ห้อนี้ผมคงต้องพูดนะครับ ว่ายี่ห้อนี้ มันดีครับ มันดียังไง ตัวเนี้ยผมซื้อมา ใช้ ใส่น้ำได้3วัน ปรากฏว่า ข้างในขึ้นเป็นคราบ และสนิม แถมตัวก้นนี่รู้สึกจะบางด้วยนะ เห็นมีรอยบุบๆยุยี่ยุยี่อยู่ แล้วก็เป็นสนิมนะครับ ดูดีๆโอเค มันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ดีนะครับ ตัวเนี้ย มันร้อยต้นๆ บวกค่าส่งอีกก็ร้อยกลางๆ ทีนี้มาดูตัวนี้ ตัวเนี้ยผมแช่น้ำไว้4วันแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เอาน้ำออกด้วยซ้ำ ผมลืมเปรียบเทียบให้ดูนะ ดูเรื่องนี้ก่อน ผมยังไม่ได้เอาน้ำออกเลยนะ สนิมไม่มีนะครับ ดูดีๆ ไม่มีสนิมนะครับ ตัวก้นก็ เหมือนจะมีรอยบุบหรือเปล่า อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่สนิมไม่มีครับ ของที่เอาใส่ปากมีสนิมผมก็ว่าเสี่ยงมะเร็งนะครับ โอเค ต่อมา มาดูรูปลักษณ์กันนะครับ รูปลักษณ์เนี่ยเรียกว่าตรงก้นเนี่ย แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าก้นของตัวนี้จะมีสลากมอกติดมาให้นะครับ แล้วก็ ตัว ฝา ตัวนี้ ผมหาหลายยี่ห้อเลยนะ ที่เป็นฝาสแตนเลสแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาเราทำน้ำร้อนใช่ไหมครับ ความร้อนไอร้อนมันก็จะมาที่ ฝาด้านบนเนี่ยที่เป็นพลาสติก เสร็จแล้วมันก็สะท้อนลงไปในน้ำถูกไหมฮะ มันก็อาจจะมีกลิ่นอะไรที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นสแตนเลส ไม่มีสนิม เห็นไหมไอ้น้ำยังก่ออยู่เลย แช่ไว้3 วัน 4 วันแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ถือว่าดีมากถูกใจมากนะครับ แล้วก็ ฝาเนี่ยนะฮะเวลาเราปิดเนี่ยมันจะปิดอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่ตัวนี้จะมีเหมือนล็อกล็อกหนึ่งนะครับก็จะทำให้ไม่ได้ปิดปั้งไปทีเดียวนะครับผมเราก็ต้องมือกดลงนิดนึงนะครับมันเหมือนล็อก2 step นะครับ ทำให้สะดวกเวลาที่เราเปิด เติมน้ำนะครับถ้าตัวนี้เราเปิดปั๊บ เติมน้ำก็สะดวกเหมือนกันแหละแต่บางทีมัน บางจังหวะที่เราเททิ้งอ่ะ ปั๊บเททิ้งเสร็จปุ๊บฝาก็จะปิดใช่ไหม ถ้ามันค้างไว้มันก็ดีกว่ามันก็สะดวกกว่านะครับ กาต้มน้ำพวกนี้เนี่ยมันสะดวกตรงที่ว่าสำหรับ 2-3 ท่านที่ใช้วันหนึ่ง วันละครั้ง2 ครั้งเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มากกว่านั้นมากกว่า5 คนหรือว่าใช้น้ำร้อนเยอะนะครับก็ควรจะซื้อทรงสูงนะครับที่เสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือ ผมอะ ใช้ไม่เยอะนะครับแล้วเวลาเราต้มน้ำเนี่ยเราใช้แค่ประมาณ1 นาทีกว่าก็ร้อนแล้วนะครับ ตัวนี้จะร้อนเร็วมากนะพวกเนี้ยกาพวกนี้จะร้อนเร็วมากเพราะฉะนั้น ก็ สะดวกดีนะครับอยากจะกินกาแฟร้อนเมื่อไหร่แล้วก็ต้มไว้นาทีนิดๆเราก็มาชงจบเลยนะครับ คือมันสะดวกคนละแบบกับชนิดที่ตั้งโต๊ะนะครับอันนั้นเหมาะไว้พวกโรงอาหารหรือออฟฟิศนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับ ทำทานเองที่บ้านนะครับ โอเคทีนี้ ตัวนี้ก็เหมือน ทั่วๆไปนะครับฐานก็จะเป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะครับของราคาประมาณ100 กว่าๆเนี่ย ตัวแจ็คอะไรก็ยัง เงาอยู่นะครับ4 วันแล้วนะครับตัวเนี้ย ทดสอบจริงนะครับ บางตัวผมจะเปิดกล่องแล้วรีวิวเลยตัวไหนที่มันเกี่ยวกับอาหารอะไรเข้าปากเนี่ยผมก็อาจจะ ดูนิดนึงนะครับเพื่อสุขอนามัย ตัวล็อกตัวนี้ แน่นนะครับสปริงโอเคเลย นะตัวล็อกตัวนี้ก็แน่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ปิดฝาไว้แล้วผมจะลองกดให้ดู เนี่ย เสียงสปริง ดีดแรงมากนะครับก็คือสปริงเขาใหญ่นั่นแหละแล้วก็ทนทานนะครับผม กาต้มน้ำตัวนี้มัน ไม่มีมันยี่ห้อไม่ดังนะครับผมเพราะฉะนั้นควรจะเลือกซื้อยี่ห้อ ที่มันดีขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ต้องรักษาเครดิตของยี่ห้อเขา เวลาเขาขายของเขาก็จะได้ขายชิ้นต่อๆไปนะครับ ตัวนี้ซื้อมา101ประมาณ ดูสนิมกินแล้วนะครับ ตัวนี้แช่น้ำไว้3วันรู้เรื่องเลยนะครับผม โอ้ my god
Oh no!
โอเค เรามาดูเรื่องกล่องกันนิดนึงนะครับ กล่องเขาก็จะมียี่ห้อชัดเจนนะครับผม ก็คือตัวนี้ยังไงเขาก็มีเครดิตอยู่แล้วนะ ว่ายังไงก็ยี่ห้อนี้แล้วก็จะพยายามทำให้ดี เพราะว่าเขาจะต้องขายชิ้นต่อๆไปใช่ไหมครับ โอเค โมเดลรุ่นนี้ก็ CA001 นะครับ เขาส่งมาอย่างนี้เลยนะครับ เขาก็แพ็คมาอย่างนี้ แล้วเขาก็ติดป้ายมาแบบนี้เลยสำหรับส่งนะครับ กล่องอะไรพวกนี้ก็จะมีคู่มือด้วย มีถุงพลาสติกที่ใส่กับตัวกาน้ำร้อนมานะครับ เขาก็จะมีเป็นภาษาไทยเลยเห็นไหม ก็สะดวกดีนะครับ บริษัทอะไรเขาก็จะมีระบุเรียบร้อยนะครับ ภาษาที่มีให้ก็ประมาณ ว่ามีอังกฤษแล้วก็ไทย โอเค ก็จะมีสารบัญบอกเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ผมจะเปิดให้ดูหลายหน้านะ เผื่อจะเก็บเป็นข้อมูล นี่นะครับ ของดีมันก็จะมีอะไรที่มากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ ตัวนี้ประมาณ 199นะบวกค่าส่งก็อีกนิดหน่อยประมาณ200ต้นๆนะ200นิดๆนะครับผมมันก็ยังดีกว่าประมาณ100กลางๆที่มีแต่ตัวกามีกล่องมาคู่มือก็แผ่นบางๆนะครับความตั้งใจทำมันก็ต่างกันนะครับผมเขาอาจจะมาแค่ขายฉาบฉวยแต่ตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยผมว่าทุกคนเห็นกันมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับว่าผมซื้อที่ไหนนะครับโดยเฉพาะวันนี้วันที่7เดือน7เนี่ยเผื่อจะได้ราคาดีๆกันไปนะครับผม โอเคครับ ก็จะแซบต้องไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็วันนี้วันที่7เดือน7ก็ลองไปส่องกันดูถ้าเกิดว่าใครกำลังต้องการ กาต้มน้ำร้อนอยู่พอดีนะครับผมก็จะแซ่บไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ